ถ้าถามว่าผมเป็นพ่อสไตล์ไหนนะครับผมเป็นสไตล์ของครอบครัวผม ผมเป็นสไตล์ของลูกผม ผมไม่มีความเป็นตัวตนผมเลย ผม เราปรับตัวเข้าหากันเสมอ จน เราต้องละทิ้งสไตล์บางอย่างของเราไป เพื่อที่จะให้อยู่กับคนรอบข้างได้ นะครับ คนรอบข้างนี่ก็หมายถึงลูกถึงภรรยา ทุกคนในครอบครัว ถ้าเกิดว่าจะให้เป็นสไตล์ไหน ถ้าเป็นสไตล์ของผมเองเลยอะ ผมก็กลัวว่า เดี๋ยวจะอยู่กันลำบากแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหากัน เพราะว่าแต่ละคนคนเราเนี่ยมันก็จะมี background ก็จะมีพื้นฐานของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาตัวเราเอาสบายใจเราเป็นใหญ่ คนรอบข้างก็ตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอารมณ์เรื่องของสไตล์เรื่องของการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันต้องปรับตัวเข้าหากันแชร์กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกว่าผมเป็นสไตล์ไหน ผมเป็นสไตล์ของครอบครัว